ถึงบ้านทรงธรรมที่มีกิจกรรมอะไรต่างๆ อาจจะเห็นแต่อาจารย์ฟ้าเป็นหลักนะ แต่ว่าไอ้ด้วยมี คนช่วยหลายๆอย่างเนี่ย
ช่วยใช่ญาติ
จะมากันเองแบบไม่
ไม่ขาดสาย
ได้ร้องขอ ถือว่าเป็นน้ำใจที่แบบ
ที่หาได้ไม่ง่ายนะ ในสังคมทุกวันนี้
บอกไม่ถูกนะ บอกไม่ถูก แล้วก็ พอดีจริง ๆ ตั้งใจว่าจะพูดตั้งแต่ที่งานสภากาแฟ แต่ว่าเตรียมอะไรไม่ทัน วันนี้ก็มาพร้อมกันพอดี ก็เลยอยากจะขอบคุณด้วยเพราะว่า
แกนนำ
ทุกคนทานอาหารเสร็จเนี่ย จะเห็นว่าจะมีคนที่ช่วยเก็บล้าง
ใช่ค่ะ
ให้จนจบ
ตลอด
คือถ้าโดยปกติปล่อยให้ทำคนเดียว
ไม่ไหว
คงทำไม่ได้ แล้วก็ คือทุกคนที่มาช่วยล้างจานมาช่วยเก็บมาช่วยทำอะไรทุกคนมีหน้าที่การงานดีทุกคน นะคะ ก็ถือว่าตรงนี้ยกย่องน้ำใจค่ะ แล้วก็อยากจะขอเป็นคำแทนคำขอบคุณนะคะ ก็จะมีคุณเล็ก PTM
วันนี้มา
ค่ะ มาค่ะ
ค่ะ
ก็ ขอ
เชิญค่ะ
มารับ น้ำใจ และคำขอบคุณจากอาจารย์ฟ้านะคะ
ก็เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอพูดก่อน ก็ไม่ได้เป็นพิธีรีตองอะไรหรอกนะ เพียงแต่ว่าก็ ต้องถือว่า แนวคิดนี้เขาคิดเองจริงเพราะเขาไม่เคยบอกผม ผมก็ยังเซอร์ไพรส์ไปด้วย แต่เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ก็ดีใจอย่างน้อย เราคงคนเดียวเนี่ยเราคงคิดทุกเรื่องไม่ได้เพราะมันเยอะแยะไปหมด
พี่อะหุบกระทันหัน
เพียงแต่ว่าก็ถือเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คนที่มีน้ำใจ ก็เป็นบุคคลที่เราไม่ควรมองข้ามไม่ว่าน้ำใจนั้นจะเล็กจะน้อยจะเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นเพียงแค่ ของเล็กๆน้อยๆที่อยากจะตอบแทนน้ำใจ ก็ไม่มีอะไรก็ขอขอบคุณในนามบ้านทรงธรรมก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าวันนี้เราขอให้กับพวกแม่ครัวใช่ไหม
แม่ครัวมาด้วยกัน
บอกแม่ครัว
หรืออะไรนะผู้
ผู้ช่วย
อะไรนะ
พนักงานทำความสะอาดค่ะ
ก็คือเหมือนว่าในส่วนของแม่ครัวก่อน เพราะว่าถ้าแบ่งหลายส่วนจะเตรียมแบบ
ผู้จัดการความเรียบร้อย
ผู้ดูแล
ไฟไหม
ตั้งแต่เช้า
สถานที่อะไรอย่างนี้
จน
บางทีก็จนจบบ้านก็มี
เย็นเลิก
อ่ะ
ถือว่าคือเหมือนกับว่าให้ได้เห็นว่าเราก็เห็น
เราเห็น
เห็นคุณค่า
เราไม่ได้พูดทุกครั้งแต่เราเห็น
เนาะขอบคุณมากคุณเล็ก
น้องพัดค่ะน้องพัดด้วย
นี่เห็นไหมนะคะคือความดีที่เทวดาส่งผลเนาะเล็กๆน้อยๆเห็นไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สีดาด้วยค่ะสีดา
วางมือแล้วนะ
วางมือ
ที่กล่าวมานี้แม่ครัวหมดเลย ทางฝ่ายครัวอะไรกันเลย ขอบคุณคุณสีดา
คุณเล็กเดี๋ยวขอฝากให้เปิ้ลด้วยค่ะ
เปิ้ล
อ่ะ เนาะแล้วครั้งต่อไปก็จะมีแบ่งเป็นแต่ละฝ่าย วันนี้ให้กับพวกฝ่ายทางครัวก่อน
แล้วก็อันนี้ก็ฝ่ายผู้ช่วยเนาะที่แบบคอยดูยันจบเหมือนกันค่ะคุณเปิ้ลค่ะ
นะ
โอเค
อืม ไม่เห็นอ่ะหันหลังหันหน้าอันข้างสิ
ขอบคุณครับ เขาบอกหันหน้ามาหน่อย
ถ่ายรูปหน่อย
คุณเปิ้ลหันมาทางนี้
เอามาใกล้ๆอาจารย์ฟ้า
ไม่ใช่หมายถึงเอาของให้ผมมอบให้
เอารับกันหน่อยเอ อนี่ค่ะเปิดนี่อ่ะ
นี่
เอาใหม่
อ่ะ
หันหน้า
นี่ค่ะ
แล้วเนี่ยอะไร อ๋อไม่มีเหลือ ก็โอเค
จบ
โอเคอาจารย์ค่ะอันนี้ ปฏิทินค่ะฝากอาจารย์ไว้ ตั้งโต๊ะมาแขวน
ก็เอาไว้ที่บ้านนี้
แล้วแต่
เนาะเพราะที่นี่ไม่มีปฏิทิน แล้วก็มา ก็ได้ไปบูชามา
วันนี้แกนนำได้
ก็เลยวันนี้ให้แกนนำพอไหม
พอไหม
กี่ชุดครับเนี่ย น่าจะพอนะ27ชุดก็เดี๋ยวให้ทุกๆคนเนาะ ก็อนุโมทนาบุญกับคุณเล็ก
สา
ค่ะ
อ่ะมวยแจกทุกคนของเรามีแล้วนะอยู่ในรถ แยกไปแล้วเพราะเขาให้คนละอย่าง แต่ใบโพมีอยู่แล้วเนาะในตรงนี้
วันนี้ได้อะไรกันเยอะเลย
ก็